วันนี้นะฮะฮิมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่โซน Beauty Lab นะครับผมกับ Lux นั่นเองนะฮะ จะพาเพื่อนๆมาซื้อนี่เลย ไมโครโฟน เฮ้ย ไม่ใช่นะฮะ แต่เป็นนี่ ไดร์เป่าผมนะฮะ กับรุ่นนี้เลย Lux Air Pro ทู Secrecy Black Special Edition ส่งตรงจากอเมริกาเลยนะครับผม ดีไซน์สวยงามนะฮะ เป็นทั้งสีดำตัดกับสีทอง ยิ่งดูแล้วเรารู้สึกถึงความเรียบหรู และพิเศษฮะ รุ่นนี้เนี่ยเขามีหลายหัวด้วยให้เลือกสรรนะครับผม ที่สำคัญคือมีนวัตกรรมล็อกทรงผมต่างๆ มากมายนะที่สามารถเนรมิตทรงผมของเพื่อนๆเนี่ยให้แบบเหมือนออกมาจากร้าน และที่สำคัญคือเข้ากับไลฟ์สไตล์ของพวกเราด้วย หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยผู้ชายใช้ยากหรือเปล่านะฮะแต่ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยคุณผู้ชายก็ใช้ได้ ผมก็เลยมาตำรุ่นนี้นะครับผม เพื่อนๆ คนไหนสนใจซื้อตัวนี้นะฮะผมบอกเลยว่าสามารถมาที่ Siam Discovery ชั้น G นะฮะโซน Beauty Lab นะครับ หรือสามารถสั่งซื้อผ่านออนไลน์ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ONESIAM SuperApp นะครับผมพิมพ์บอกเลยว่า อันเนี้ยดี